มาค่ะพี่น้อง เอาแล้วล่าสุดนะคะ สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ค่ะพี่น้อง ได้มีการออกโรงปกป้องสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้มีการเคลียร์ชัดค่ะพี่น้องว่า มาลัยที่ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ใช่ของปลอม ของจริง 100% พะนะพี่น้องนะคะ สืบเนื่องมาจากมีคนเข้ามาคอมเมนต์นี่แหละในเรื่องของมาลัยนะคะ ทุกครั้งที่แม่ๆ FC แฟนคลับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ ได้พากันนำมาลัยไปมอบให้กับน้องในทุกครั้งนะคะ โอ้ หลายพวงหลายมาลัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ บางมาลัยนี่ก็สิเป็นมาลัยเงินหมื่น มาลัยเงินแสนก็ว่ากันไป แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง สิมีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่ง ว่าซื่อๆซะนะคะ เป็นกลุ่มที่แบบจ้องที่สิอคติ ได้มีการเข้าไปคอมเมนต์นะคะว่า มาลัยที่ได้ให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเป็นมาลัยปลอมพะนะพี่น้อง เอ้า มาลัยปลอมแบบใดนะคะ ลาวหมายถึงจั่งใด ลาวคิดว่าเป็นแป้งกาโม่บ่ หรือว่าแม่นจั่งใดนะคะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง เฮ็ดให้ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ถึงกับบ่ทน สิทนได้จั่งใด มาหาว่าเงินที่เฮาเอาให้อุ๋งอิ๋งเป็นเงินปลอมนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบชัดเจนเลยล่ะ แล้วก็บอกว่า พวกคุณนะคะ ถ้าไม่รู้จักลูกสาวของพวกผม พวกคุณไปดูประวัติตั้งแต่วันที่ลูกสาวของพวกผมเข้ามาสาวน้อยเพชรบ้านแพง พวกคุณจะรู้ว่าเงินมาลัยมายังไงไปยังไง ถ้าไม่รู้จักประวัติของลูกสาวของพวกผม อย่ามาคอมเมนต์เสียๆหายๆ เงินมาลัยมีแต่ของแท้ไม่มีของปลอม มีแต่พ่อแม่ FC พี่น้องลุงป้าน้าอา ส่งกำลังใจให้ลูกสาวของพวกผมทุกวัน ไปดูประวัติได้เลย คิดก่อนพูด คิดก่อนคอมเมนต์นะครับ ทักมาถามผมก็ได้ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้อง ได้มีการออกโรงปกป้องสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ก็สืบเนื่องมาจากมีคนเข้าไปคอมเมนต์นั่นแหละค่ะพี่น้องว่ามาลัยนี่เป็นมาลัยปลอมเนาะพี่น้องเนาะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ก็เลยสูนแหละค่ะพี่น้องว่า อันให้เจ้านี่ไปเลื่อนเบิ่งเลยล่ะ ตั้งแต่มื้อแรกที่อุ๋งอิ๋งน้องเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ น้องได้มาลัยไปจักว่าเท่าใดแล้ว แล้วบ้านที่น้องมีอยู่ตอนนี้ แล้วรถที่น้องมีอยู่ตอนนี้ก็ไม่ใช่เพราะเงินมาลัยที่ FC เอาให้หรอ ถ้าเป็นของปลอม น้องสิมีเงินไปเฮ็ดบ้าน มีเงินไปถอยรถบ่ แม่นบ่ซั้นเอา นะคะ คันเป็นเงินปลอมให้คิดก่อนคอมเมนต์นะคะ ทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ลาวว่า โอ้ย เป็นตาสูนอยู่เด้ค่ะพี่น้อง นะคะ เฮาตั้งใจให้กำลังใจอุ๋งอิ๋ง เฮาตั้งใจให้เงินลูกสาวนะคะ แต่นี่มากลับว่าเป็นมาลัยเงินปลอม มันกะแปลกอยู่ แต่ก็คือจั่งว่านั่นแหละค่ะพี่น้อง เฮาไปใส่ใจคอมเมนต์แบบนี้นี่ ใส่ใจหลาย เฮาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะพี่น้อง มื้อหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกลุ่มที่จ้องอคติเฮาอยู่แล้วนะคะ จะมีอยู่กลุ่มสองกลุ่มนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นกลุ่มเล็กๆ ก่อตั้งกันขึ้นมา คนสองคนจั่งซี้แหม คันผู้หนึ่งคอมเมนต์ ก็สิมีอีกสองคนคอมเมนต์ตามประมาณนี้แหมค่ะพี่น้อง สิเฮ็ดงานเป็นกระบวนการวันเถาะนะคะ นี่ล่ะเป็นกลุ่มที่แบบจ้องหาเรื่อง จ้องหาแนวว่าให้วันเถาะ ถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งสิแบบดี สิเลิศประเสริฐหรูคักส่ำใด แต่กลุ่มหมู่นี้ก็คือแบบหาแนวมาจ้องที่สิมาว่าให้น้องอยู่แล้ว บ่ต้องห่วงเลยแหละค่ะพี่น้องนะคะ แม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนก็ต้องนี่ล่ะนะคะ ต้องมาเห็นคอมเมนต์อิหยังลักษณะแบบนี้นี่ ดูต่อดูเทื่อนะคะ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะค่ะ ถ้าเฮามัวแต่สิไปสนใจคอมเมนต์อะไรลักษณะแบบนี้ มื้อหนึ่งก็คือเฮาบ่ต้องเฮ็ดอิหยัง เว้าซื่อๆ ซะนะคะ ก็คือบ่ต้องเฮ็ดเวียก บ่ต้องเฮ็ดงานเลยค่ะพี่น้อง มัวแต่แบบมาอ่านคอมเมนต์ที่แบบอคติแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อหนึ่งนี่เฮาแทบสิบ่ต้องเฮ็ดหยัง ทุกคนล่ะค่ะพี่น้องที่อยู่ในโลกโซเชียล เจอคอมเมนต์ลบๆ หมด อย่างแอดมินเฮ็ดยูทูบจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง หลายคนอาจจะว่าแอดมินบ่ถืกบ่โดน บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง แอดมินก็โดนคือกัน โดนเยอะด้วยนะคะ โดนเยอะด้วย แต่ว่าถามว่าเป็นหยังคือผ่านมาได้ ก็บ่จักคือกันค่ะพี่น้อง คือแม่นแอดมินปล่อยผ่าน เวลาที่แอดมินเห็นคอมเมนต์ลบๆ แอดมินก็มักแบบไปกดลบคอมเมนต์นั้นทิ้งนะคะ เพราะว่าสมมุติว่าได้กลับไปเบิ่งคลิปแล้วสิบ่ได้เห็นคอมเมนต์นั้น แล้วสิบ่ได้อ่านอีกจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง แอดมินก็มักสิเฮ็ดแบบนั้นนะคะ เพื่อที่สิแบบบ่ให้เจ้าของไปโฟกัสอิหยังลบๆ เกินไป วันเถาะ มีเยอะมากนะคะ มีเยอะมาก แต่ว่าก็มีคนเข้ามาส่งกำลังใจให้หลายคือกัน ก็ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามาเม้นส่งกำลังใจให้กันอยู่ตลอด บ่ว่าสิลงคลิปใดก็มีแต่ผู้หน้าตาเก่าๆ นี่แหละค่ะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ ก็ต้องขอบคุณสู่ผู้สู่คนนำเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ล่ะให้การติดตามนะคะ มาตั้งแต่ตอนแรกๆ แรกๆ ตอนนี้ก็ยังคงเห็นแต่ผู้เก่าๆ นี่แหละค่ะพี่น้องเข้ามาคอมเมนต์ ก็มีผู้ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบคุณสำหรับสู่ผู้สู่คนนำนะ แอดมินอ่านเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ผู้ใดคอมเมนต์หยังมาเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจ เป็นสติกเกอร์อิหยังก็ตาม แอดมินอ่านเบิดนะคะ อ่านทุกคน แต่ว่าบางอันก็บ่ได้กดใจเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องขอบคุณสู่ผู้สู่คนนำนะคะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง ก็อย่างที่แอดมินได้ว่านะคะ ทุกคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ ที่อยู่ในสื่อโซเชียล โดนทุกคนนะคะ โดนทุกคน บ่ว่าคุณสิแบบเลิศประเสริฐหรูนะคะ เป็นนางฟ้าเลอะลอยเดินดินอิหยังก็ตาม คุณโดนหมดนะคะ คุณโดนหมด เพราะว่ากลุ่มหมู่นี้นี่เป็นกลุ่มที่แบบว่าอิจฉาคนค่ะพี่น้อง อิจฉาคน บ่มักคนอื่นได้ดีนะคะ คันหาบ่ได้คอมเมนต์ว่าให้นี่ ก็คือแบบซักคักๆ นะคะ จั่งใดก็ซักเนาะพี่น้องเนาะ เอากะหลายคนก็มองว่าคนกลุ่มหมู่นี้นี่นะคะ เพิ่น เคยแบบหาความสุขให้กับเจ้าของได้บ่ หรือว่าการที่เพิ่นว่าให้คนอื่นแล้วมันคือความสุขนะคะ พอลาวไปว่าให้คนอื่น แล้วคนอื่นก็มาด่าลาว ลาวมักแบบนี้บ่ ลาวเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งเด้ค่ะพี่น้อง คันเป็นลักษณะแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาสิจั่งใดก็ตามนะคะ ก็ส่งกำลังใจให้เทิงน้องอุ๋งอิ๋งนำนั่นล่ะนะคะ คันหาน้องได้มาเห็นคอมเมนต์อิหยังลักษณะแบบนี้นะคะ น้องก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใด ด้วยความที่น้องอายุยังน้อยนำนะคะ น้องต้องมาพ้อคอมเมนต์แบบนี่ล่ะ ลบๆนะคะ หลายอย่างเกินไป มันก็สิว่าจั่งใดล่ะ น้องเมื่อยจากงานมาก็พอแฮงแล้ว ต้องมาพ้อกับคอมเมนต์ลบอีก ถึงแม้ว่าอุ๋งอิ๋งน้องสิบ่ค่อยโต้ตอบนะคะ แต่น้องก็แบบเครียดเป็นอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เอาจั่งใดก็ส่งกำลังใจให้สำหรับน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ส่งกำลังใจให้สำหรับบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งทุกหลังเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็อย่าสะไปซ่า อย่าไปสนใจดอกค่ะพี่น้อง แอดมินก็มองว่าคนกลุ่มหมู่นี้นี่นะคะ จั่งใดก็คอยหาแนวมาว่าให้เฮาอยู่เรื่อยๆ คันเฮามัวแต่ไปใส่ใจนะคะ เขาแฮ่งสิได้ใจเด้ค่ะพี่น้อง เขาแฮ่งสินี่ล่ะว่า เออ มันม่วนจั่งซี้แหมนะคะ เขาแฮ่งมองว่ามันม่วน เฮ็ดแล้วม่วนจั่งซี้ แฮ่งสิสนุกมือ แฮ่งสิสนุกปากว่าซั่นเถาะนะคะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องเนี่ย ก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นำนะคะ มาว่าพวงมาลัยที่เอาให้อุ๋งอิ๋งเป็นมาลัยปลอม เอาผู้ใดก็สูน หลายคนบอกว่ามันบ่แม่นแบงก์กาโม่เด้อนั่น ลาวเบิ่งจั่งใดนะคะ ถ้าเป็นเงินปลอมอีหลี บ้านของอุ๋งอิ๋ง บ้านหอฝันก็คือสิบ่เกิดขึ้น รถที่อุ๋งอิ๋งนั่งอยู่ซุมื้อนี้ก็คือสิบ่มีให้ขับ บ่มีให้ขี่ แม่นบ่ซั้นนะ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไป ให้คิดจักหน่อยซะก่อน เพราะว่าการที่เจ้าคอมเมนต์ลงไปนี่ เห็นเบิดเด้ค่ะพี่น้อง โพสต์ลงสาธารณะคนเห็นหมด แล้วผู้ที่เสียหายบ่แม่นผู้ใดก็คือเจ้า โตเจ้าเอง เจ้าก็สิถืก FC แฟนคลับแบบรุมด่าเจ้าจั่งซี้แหม เนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นนะคะพี่น้อง ก่อนที่สิคอมเมนต์หยังก็ให้คิดเบิ่งจักหน่อยซะก่อน บอกซุคนนั่นล่ะ ก่อนที่จะคอมเมนต์อะไรลงไป แทนที่เฮาสิคอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ ว่าซั่นเถาะ เป็นกำลังใจให้กันซะดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ